แจ๊บแบ๊วสวัสดีค่ะอยู่กับ support สาวผมยาวประบ่านะคะอันนี้เล่นอารามก็ยังดูได้ตัวอะไรได้ milio เราเกิดมาเพื่อกันปะ เราเกิดมาเพื่อกันละกันนะผมลิขิตเวอร์ตาเนี้ย
Leaving home, joining the Yuntal, it's all for my
เอา อย่าบอกนะไอลิเลียหลุดนะเธอฉันอุตส่าห์เล่นเป็นร้อยตาเพิ่งได้ <laughs> milio ตาแรก
Minions have spawned.
เสียงแปลกๆก็เหมือนเป็นหวัดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
First blood.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายโอ้ย มันมั่วไปหมดเลยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ใจเอา จะบอกใจเย็นแต่มันเข้าไปแล้วไง
Ally has been slain.
ปิดปิดปิดเออปิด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 ใส่มัน
An enemy
อัพสองนำตาเนี่ย
Ally has been slain.
เฮ้ยเพื่อนเข้าไอ้รอด้วยไอลิเลียหยุดหยุดหยุดฮึบ
Ally has been slain.
จบ กูตายด้วย
An enemy
เอา เมลมันสะท้อนไม่ได้เด้อแต่มันเป็นอมตะได้นะอันติลัก ยาเอาไว้ล้างให้แล้วไม่ทันหรอ
An enemy has been slain.
อือ โอ้ยฉันโดนอะไรอยู่เนี่ย เอา โอ้โหทุเรศเมลอันติปุ๊บมันมุดเข้ากำแพง เอ้ย
Killing spree.
สุดยอดเลยล่ะไอลิเลียนะ นี่เป็นไง เป๊ะเวอร์ นี่เป็นไง โอ้ย มันไปดูเล่นแบบอ๋อเล่นยากเลย เอาโทษโทษโทษฉันเอาบอกกบหนีเพื่อน
Ally has been slain.
เหลวหมด
Shut down.
เธอมาเก็บยาก่อน
Enemy has been slain.
โอ้ย
Enemy killing spree.
โดนจนได้ ไม่มี ulti ช่วยเมลเมื่อกี้เมลโดน ไม่เป็นไรไม่ตายก็โอเคว้าย หมดนี้เร่ง skill ลด heal ลดโล่ลดโอ้โห ปกติมันก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วที่จะ nerf อีกเหรอแต่ถ้าเป็นโหมดนี้ก็น่า nerf อยู่ตัวที่ heal ได้อะควร nerf ทั้งหมด ยายคนนี้ก็คอยจ้องแต่จะ ulti รักไม่ใช่สะท้อน ulti รักอย่างเดียวเลยยายเมลเนี่ยใจเย็นเด้อสะท้อนไม่ได้ อุ๊ยเป็นไง ulti milio เมื่อกี้เห็นชัดเลย ว่ามันเพิ่ม tenacity เวอร์มาก
An ally has been slain.
โอ๊ยฉันตายปะเนี่ย
Shut down. Aced. An enemy has been slain.
เร็วๆรีบตีให้ minion เข้าเพื่อนได้ออกมา
Ally has been slain.
ulti milio เพิ่มค่า tenacity ไออะไรนะเซจู ulti แป๊บเดียวเอง ว้ายหนีหนีดิอ้าง หยุด หยุดทำร้ายเด็กน้อยนะ นี่ฉันมากับแม่ฉันนะนี่อีเมลนี่แม่ฉันเฮ้ย มันจ้องฉันแหละฉันว่า อยู่ในบ่อกบไว้อยู่ในบ่อกบไว้อยู่ในบ่อกบไว้ จะเข้าก็เข้าเดี๋ยวแฟดไปอันติให้
Ally has been slain.
โอเค
Rampage.
ใจเย็นมาหนาหมดแล้วก็ใจเย็นโอ้โหวิ่งเข้าใส่เลยว้ายหลบ คือยายรักมันเคยอันติโดนใครบ้าง
Ally has been slain.
เออ อย่าบัฟให้ไงจะได้แรงๆ
Down.
เอื้อ
An enemy has been slain.
ว้ายเอื้อตายว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมดนี้ตายได้เนาะต้องตายไปเอาของ โอ้ฉันไม่มี ulti เลย เป็นไงก็ล้างเลยไง ulti มาเป๊ะเวอร์ ulti มากดล้างทันที เอ้าฉันได้ kill อ่ะ ไปเผลอเตะโดน
An enemy.
ไม่เผลอหรอกตั้งใจเตะนี่แหละแต่ไม่คิดว่ามันจะตาย
Destroyed a turret. Enemy rampage.
ว้ายออกมาออกมาเวอร์
Enemy has been slain.
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปอ้าวตายแน่เลยตายแน่เลยตายแน่เลยอีกวิเดียวเอง จะได้โล่อยู่แล้วเชียว เอาเพิ่งเห็นว่ายังไม่ได้ออกรองเท้าไม่เป็นไรเราคนเก๋ ไม่ต้องออกก็ได้รองเท้าแค่นี้ ล้างล้างล้างนี่ เหมือนล้างเลยมันยังดูดอยู่เลยอะเมื่อกี้ หมายถึงว่ามันยังทำ damage อยู่อะแต่ว่า ก็ไม่ติด stun ไง อุ้ยเขาแฟดเลยนะ เขาแฟดใส่เลยอะรักอะน่ากลัวมาก จะเล่นเหรอมาสิมาสิ อะไรนักหนาฮะ ขอชนะได้ไหมเผื่อฉันจะได้เอสได้แต้มอะไรกับเขาบ้างตอนเนี้ย แต่เหมือนโหมดเนี้ย ulti มันดูไม่ทันใช้เนาะ เนี่ยไงก็ล้างไปสิ
Enemy killing spree.
โอ้ยโดนตัน เออ เป็นไงเตะแล้วแฟด อ้าว มัวดูไอ้นี่ อ๋อ skill หนึ่งโดนหลายตัว
Shut down.
โอ้ยฉันยังไม่ได้ออกรองเท้าเลยไม่ออกมาแล้วช่างมันเถอะ มันก็ไม่ต้องเดินไงตายไปเลยจบง่ายดี ได้ไหมเออ เอาหน่อยเอาหน่อย เป็นไงล่ะคุณแม่หนูเก่งไหมล่ะแม่ แม่หนูเก่งไหม ฉันก็ยังยืนยันว่าฉันจะให้ เยเมลเป็นแม่ milio ตลอดไป อ้าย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 า นี่อุ้ย ได้คิวอีกแล้วอะไรวะ เก็บสิเก็บสิเก็บสิ
An ally has been slain.
An enemy has been slain.
ออกไป เซจูนี่ตอมเก่งเป็นแมงวันหรือไงฮะว้ายออกไปก่อน
An enemy has been slain.
คุณแม่อ้ายคุณแม่ เอาเตะไม่โดนอีกคุณแม่ละคุณแม่ช่วยหนูด้วย
Enemy has been slain.
โอ้เลิศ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 คุณแม่ตีเออ เป็นไงล่ะคุณแม่เลิศเวอร์
Kill.
คุณแม่เป๊ะมากเป็นไงล่ะแม่ลูกผูกจิต เอา เอ้ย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 ฉันตายว่ะคุณแม่ คุณแม่หนูตายแล้ว โลมาอีกแล้วนะ อ๋อ มันจะดูดไอริเลียหรือเปล่าเอาไม่ทัน โลไม่ถึงอ่ะไม่ชอบเลยไอตัวที่แบบกระโดดเข้าได้อ่ะ เราตามไม่ทันไง ตัวเดียวที่ตามทันคือยูมิ ต้องเล่นยูมิแล้วมั้ง
Has been slain.
เอาให้ตายเออ
I has been slain.
เธอฉันไม่แฟดฉันตายแน่เมื่อกี้
Double kill. Killing spree.
อุ้ยโลไม่ทัน ตีตีตีธรรมดาตีธรรมดา
Has been slain.
เออเห็นไหม passive นางก็แรงเมลอ่ะ นี่เป็นงานเลือดไม่ลดโล่ฉันเป๊ะมาก เฮ้ยเอาจริงก่อนนะ แต่เย็นว้านะเห็นไหมเข้าอีกแล้วมันตามไม่ได้อ่ะ โอ้ยโอ้ยตายอีก โดน aftershock โอ้ย
Has been slain.
โอ้ยอย่าทำแม่ฉัน เออเอา
Double kill.
มาไล่วารัสยิงตัวหลังตายหมดเลยอะ วารัสนี่เป๊ะนะ ในขณะที่โดนเซจูไล่อะมันยังมีแบบ ไปยิงตัวหลังได้ตัวหลังตายหมดเลย เฮ้ยฉันได้สถิติสมานปากแผลใหม่ ลดเลยล่ะ ไอ้ลบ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 
Has been slain.
เออเออ เฮ้ยคาตาฉัน จะช่วยเธอยังไงฉันไม่มีอันติ
Kill.
เออ โอ้ ตามไม่ทันกันเลยเชียว เฮ้ยน่าจะจบหลบก่อน โอ้ยหลบแล้วนะ แสบตาเลยล่ะเมื่อกี้อุ้ยจบแล้วอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณเลยเมลชมฉันเห็นไหม เพราะเธอคือแม่ฉันไงฉันก็ต้องช่วยเธอ